สวัสดีครับแฟนคลับทุกๆท่านนะครับมาคุยกันหลังเกมนิดหนึ่งนะครับศึกมวยไทย 7 สี ประจำวันอาทิตย์ที่ 29 ตุลาคม พุทธศักราช 2566 นะครับ คู่แรกนั้นก็จะเป็นเทียนงามนักบินอะไหล่ยนต์วันนี้ชนะคะแนนเจ้าเพชรนิยมเอฟเอกรุ๊ปนะครับคู่ที่2จะเป็นเพชร1เพชรมวยไทยยิมชนะคะแนนพุทธน้ำดื่มหมี77คู่ที่3ก็จะเป็นสองพยัคฆ์บุมเด็กเซียนแพ้คะแนนเพชรฤทธิ์นกเขากม11และคู่ที่4เพชรน้องเนยนกเขากม11ชนะคะแนนเพชรมงคล ศูนย์กีฬาห้วยต้มนะครับชูสวนราคา 3151 เลยนะครับ รายการมวยวันนี้ที่ผมวิเคราะห์วิจารณ์ไว้นะคู่แรกนั้นผมได้ให้ลงทุนรองเทียนงามนะครับก็เข้า คู่ที่2ผมให้ที่เด็ดไปที่เพชร1เพชรมวยไทยยิมเนื่องด้วยแข็งแกร่งแข็งแรงกว่าเยอะ เตะขาต่อยหมัดต่อยท้องต่อยหน้าเขาในแข็งแกร่งกว่าเยอะวันนี้ก็เป็นไปตามคาดนะครับชนะคะแนนขาดลอย คู่ที่3ครับผมแนะให้ลงทุนรองไปที่เพชรฤทธิ์นกเขากม11หวังว่าเขาขวางหน้าดันแทงกระดูกดีกว่าหน้าลงทุนรองครับเบียดผ่านท้ายๆเป็นที่เด็ดรองอีกตัวนะครับก็เข้าไปตาม ที่ผมแนะนำนะวิเคราะห์วิจารณ์ไว้ ส่วนคู่เอกรายการวันนี้นะครับ เพชรน้องเหนือของกม11คู่นี้ผมมองว่าเป็นมวยที่อันตราย คนที่อยู่ในกลุ่มผมก็จะรู้นะครับที่ผมส่งราคาแล้วก็พากให้ฟังเนี่ย เขาจะรู้ว่ามวยคู่นี้เข้าแล้วต้องรีบออกตัวบังทุน แล้วหมดยก3ใหม่ๆนี่ราคา อยู่ที่น้ำเงินเป็นต่อ 7421 ก่อนปล่อยตัวเหลือใครต่อรองเลยนะครับมวยคู่นี้ ผมก็บอกว่ามวยคู่นี้อันตรายเลยนะครับเล่นต้องระวังรีบบัง แล้วก็นิ่งไว้ก่อน แล้วพอปล่อยตัวออกมาราคาไหลต่อน้ำเงินเนื่องจากเป็นตัวเดินขยันทำ ไหลต่อ แต่ว่าหมดยกก็ชูสวนนะครับ มาดูบรรยากาศนิดหนึ่งนะครับคู่แรกนั้นเทียนงามนักบินอะไหล่ยนต์ ซึ่งเคยแพ้มานะครับแบบชูสวนราคา เทียนงามเป็นต่อ 8 1 10 1 15 1เลยนะครับครั้งก่อนแต่ว่ากรรมการชูสวนในเพชรนิยมเอฟเอกรุ๊ปชนะคะแนนไป วันนี้มาเจอกันช่อง7 สีนะครับเปรียบเสมือน เป็นเจ้าบ้านเจ้าถิ่นเลยนะครับสำหรับเพชรนิยมเคยชนะมา แต่วันนี้เทียนงามนะครับออกอาวุธเข่าแข้งผ่าหน้าเสือผ่าราคา เอาชนะคะแนนแบบสูสีนะครับ คู่ที่2เพชร1เพชรมวยไทยยิมก็ใช้ความแข็งแกร่งอาวุธหนักแรงกว่า ชนะคะแนนเจ้าพุทธน้ำดื่มมี77ขาดลอยนะครับ คู่ที่3สองพยัคฆ์ยูฟ่าบุมเด็กเซียนขึ้นมา ก็ขวางเสียบขวางแทงใช้ความสวยงาม ใช้ฝีมือดีนะครับแต่ว่า พอเพชรทิศขวางเสียบขวางแทง ใช้ลูกหนักบดเบียดเนี่ยมองว่าสองพยัคฆ์ดูเสียเปรียบ หมดยก2นี่ราคาก็ข้ามนะครับข้ามมาอยู่ที่เพชรฤทธิ์ ยก3ยก4ก็เพชรฤทธิ์ก็กินไปทีละนิดทีละนิดแล้วก็ชนะคะแนน ขาดลอยท้ายๆดูเหมือนเบียดแต่ว่าคะแนน ก็ปลายๆก็ดีกว่าเยอะคะแนนคู่นี้นะครับ47-49 และคู่เอกของรายการนะครับเพชรน้องเนยนกเขากม.11วันนี้ถอยตั้งรับ ต้นราคาก็ไม่สู้ เพชรมงคลเนี่ยเดินเข้าหาเตะต่อยรุนแรง ก็ไหลต่อ แต่ว่าก็มีตัวเงินมาเล่นเพชรน้องเนยราคาเบียด หมดยก4ใหม่ๆเนี่ย ดูตามสายตาเนี่ยเพชรมงคลน่าจะได้เปรียบ ประมาณ 7-4 2-1 แต่ว่าพอให้น้ำไปนะครับราคาเหลือใครต่อรองและสุดท้ายเปิดมาที่เสมอเพชรน้องเนย ซึ่งเป็นราคาที่สวนอาวุธนะครับสวนความรู้สึก แต่ว่าก็ถือว่าชิงดำในยกที่5ยก5มาเพชรมงคลยังทำได้ดีนะครับยังขยันออกอาวุธยังทำได้ดี ราคาเริ่มไหลต่อ ไปที่ 2-1 3-1 3-1 5-1 ประมาณนี้นะครับแล้วก็หมดยกไป หลายคนมองว่า เพชรมงคลนี่ขยันเดิน น่าจะได้เปรียบ ไม่น่าจะโดนล้อมกิน เพราะว่าเป็นระบบเปิดและไม่ใช่ระบบปิดเหมือนเดิมที่จะทำอะไรก็ได้ สุดท้ายก็ยังเหมือนเดิมครับ กรรมการรวบรวมคะแนนแล้วชูมือให้เพชรน้องเนยนครกม.11ชนะคะแนนไปแบบชูสวนราคาเลยนะครับ คู่นี้ก็ ทำเอา คนไทยแทบทั้งประเทศคนไทยส่วนใหญ่ มองว่าตัดสินค้านสายตาค้านสาย ค้านความรู้สึกค้านความเป็นจริงนะครับแต่ว่ามวยคู่นี้มันก็ทำได้ ออกได้สามหน้าเหมือนกัน แต่ดูเพชรน้องเนยเนี่ยเป็นรองนะครับอาวุธดูเสียเปรียบอีกทั้งนี้เยอะด้วย ถ้ามองจริงๆเนี่ยเพชรน้องเนยถ้าจะฝืนได้แค่เสมอนะครับส่วนตัวที่ผมมอง แต่ว่าวันนี้ผมมองว่ามันอันตรายผมก็แนะนำแฟนคลับแนะนำพี่น้องในกลุ่มว่ามวยคู่นี้อันตราย มาถึงตรงนี้แล้วเนี่ย ค่อนข้างยากที่จะชี้ตัวแพ้ชนะเพราะว่าหมดยกเนี่ยมีโอกาสชูสวนได้เลยนะครับ ไม่มีรีรอด้วยแล้วก็เป็นเช่นนั้นจริงๆนะครับเป็นเช่นนั้นจริงๆชูแบบสบายชูแบบหน้าตาเฉยนะครับ คนเล่นเพชรมงคลไม่ออกตัวก็บ่นไปเสียเงินไป บ่นไปจ่ายเงินไปนะจ่ายตังไป สิ่งที่ผมแนะนำอยู่ตลอดก็คือ เข้าตัวถูกออกตัวบังทุนนะครับสบายที่สุด ราคาเพชรมงคลเนี่ย ต้นยก3กลางยก3นี่8-1 10-1เลยนะครับเป็นต่อ พักยกเปิดมา5-1 8-1 8-1 12-1ถ้าใครเข้าแล้วตัวบังทุน ก็สบาย เพราะว่าขึ้นมาเพชรมงคลเป็นต่อแค่5-3-7-4เองนะครับ5-3-7-4เขาแล้วออกตัวบังทุนก็สบายตัวไปนะครับผมก็เลยแนะนำอยู่ตลอดนะครับ SPK 24สิ่งดีๆที่ผมแนะนำ ราคาเรทเปิดมาก่อนวันชก2วัน3วันเราเข้าไปดูเข้าไปจดข้อมูลไว้ นำมาเปรียบเทียบกับหลังการชั่งน้ำหนัก นำมาเปรียบเทียบ กับราคาต่อรองช่วงวิต่อวิเลยนะครับ เราจะได้รู้ทิศทาง แล้วจะได้ตัดสินใจถูกว่าเราจะหาเงินแบบไหนนะครับเลี้ยงครอบครัว แล้วก็ที่นี่ราคา100 ละบาท200 ละบาทเปิดให้ออกตัวบังทุนนะครับ ใช้สิ่งดีที่ตรงนี้เป็นหลักประกันในการหาเงินหาทองเลี้ยงครอบครัวเราได้นะครับ เงินทองไม่ใช่หาได้ง่ายๆนะครับ เราเป็นตัวแทนเป็นความหวังของครอบครัวเราต้องทำให้ได้ @PK24 ที่เราจบครบทุกความมันการันตีเรื่องความมั่นคงทางด้านการเงินนะครับผมแปะลิงก์ไว้ท้ายคลิปนี้ให้เรียบร้อยแล้วนะครับ หากติดขัดหรือไม่เข้าใจตรงไหนโทรสอบถามผมได้ตลอดเวลานะครับ 0930050480 ผมพร้อมให้คำแนะนำทุกๆท่านเลยนะครับ วันนี้ขอบคุณสำหรับกำลังใจที่มีผมมาโดยตลอดนะครับพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ